รักด้วยใจที่บริสุทธิ์ ดุจดัง มณีสดใส รู้คุณค่ารักมากยิ่งสิ่ง
อ่าเดี๋ยวพระอาจารย์ถามหน่อยใครอาราธนา ศีลเป็นมั่งยกมือขึ้นในที่นี้ มีไหม ใครอาราธนาเป็นมั่งยกมือขึ้น อ่าเดี๋ยวเอาสมุดขึ้นมา เขียนตามนี้เลย เออ วันนี้ เป็นการบ้าน นะไปฝึก ท่องให้ได้ คราวหน้านะพระอาจารย์จะเก็บคะแนนเลย นะเขียนเลย อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามินะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิอ่า ทำไมต้องมีตังด้วย <laughs> นะบาง บางที่เขาก็ใช้ว่าอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิเลยนะตัดตังออกก็ได้ นะแต่บางที่ก็ใช้มีตังนำหน้าด้วยนะพระอาจารย์ก็แปลกใจอยู่ อ่าเดี๋ยวเขียนเลยเขียนแล้วเอาเอาไปท่องนะ อ่าเอาไปท่องให้ได้ เดี๋ยววันนี้ใครท่องได้นะบทนี้ พระอาจารย์จะเนี่ยเดี๋ยวพระอาจารย์จะ เดินดูว่าใครลายมือสวย นะ มีคะแนนพิสมัยให้ด้วย โอ้นี่เร็วจังเลยอุ๊บแป๊บเดียวเอง เออเห็นไหม เออลายมือสวยใช้ได้อ่า เออ อ่าท่องเลยใคร เขียนเสร็จท่องเลยบทนี้ใครได้เดี๋ยวพระอาจารย์ให้ของรางวัลพิเศษนะพระอาจารย์เอารางวัลมาให้ด้วยนะ เออ เสร็จยังเอ่ยเสร็จแล้ว ท่องเลย อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามินะ สังเกตไหมทำไมต้องมีมิมีมะ มีใครตอบได้มั่ง ทำไมต้องลงมิทำไมต้องลงมะ นะ มีใครสงสัยไหม นะ ไม่มีเนาะ ไม่อยากจะถาม หนูกลัวพระอาจารย์ มีใครอยากถามไหม ทำไมต้องลงมิคะ ทำไมต้องลงมะคะ ใครสายตาไม่ดียกมือขึ้นหนูหนูใส่แว่น เออสายตาไม่ดี อ่ะใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นอยากเห็นหน่อย โอ้โหไว อ่ะใครท่องได้ มาหาพระอาจารย์ ท่องได้ยัง อ่ะมา อ่ะว่าเลยไม่ต้องอาย อายทำไมคนเยอะแยะ เออ ใช่ไหมเอาเลย เอาเลยหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม
อิมินา สกาเลนะ
มือด้วยมือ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 
อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ
ถูกไหม อาตบมือให้เพื่อนหน่อย เออได้อย่างนี้ถูกสิไม่เสียข้าวสุกที่ญาติโยม เออใส่บาตรเนาะ เออ ชื่ออะไรนะ
เอื้ออังกูล
เราชื่ออะไร
เอื้ออังกูลครับ
เอื้ออังกูลศรีเฉลิม อ่าเอาตบมือให้เพื่อนหน่อย เห็นนะเออนะอ่ะไป อ่ะใครได้คนที่สอง มา ใจกล้านะเราอยากได้ต้องใจกล้า นะอิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามินะเออสงสัยไหมถ้าต้องมีมิทำไมต้องมีมะ อ่ะใครใครรู้ใครรู้ยกมือขึ้น มีใครรู้ไหมอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะเนี่ยอยู่ในศาสนพิธี เออศาสนพิธี ทำไมต้องมีมิ ทำไมต้องลงมะ อ่ะเขียนไปเลยมิ สำหรับกล่าวคนเดียว อ่ะเขียนไปเลยอันนี้เก็บความรู้นะเนี่ย เออเนี่ย มิ สำหรับ คนที่กล่าวคนเดียว อย่างเช่นเราเนี่ยไปวัด เราไปคนเดียวไม่มีใครเลยไม่มีเพื่อนไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีวงศาคณาญาติเราไปทำบุญคนเดียว ไปกราบพระคนเดียวนะอันนี้ก็คือ คนเดียวต้องลงมิ นะละมะ ก็คือ หลายๆคนว่ารวมกันเห็นไหมเออนี่อย่างเช่น หนูชื่ออะไร รู้ อะไรนะจุ จุลีพร อ่าเป็นคนนำ อ่าเป็นคนนำใช่ไหมกล่าวปุ๊บเราก็ต้องลงมะ อย่างเช่น อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะนี่ต้องลงมะใช่ไหม เออถ้าลงมิมันคนเดียว อย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวบทต่อไป อันนี้คือบทกราบ พระรัตนตรัยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิอ่าเห็นนะ อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องมะ <laughs> เออต้องลงมินะ ถ้าลงมะมันจะ งงหน่อยนะอันนี้ลงมิไปเลยสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามินะถ้าถ้า ถ้าคนไปลงอะธัมมังนัมสสามะไม่มีนะ เออมันก็ต้องมียกเว้นใช่ไหม เออมันต้องมียกเว้นเนาะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะเห็นไหม เดี๋ยวพระอาจารย์ให้การบ้านเลยจับคู่กัน นะคู่ใครคู่มัน มาสวดพร้อมกัน นะนะ มาสวดพร้อมกันเสียงดังๆฟังชัดเนาะ เราจะวันนั้นวันพระอย่างเงี้ย เออวันพระแล้วก็ นะอิมินาสักการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะนี่เห็นนะเออเสียงดีไพเราะอ่อนหวาน นะโยมก็ฟังโอ้ยเด็กโรงเรียนไหนเนาะเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยเขาก็ปลื้มใจ ปลื้มใจโอ้โรงเรียนโป่งสะเก็ดนะ โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ดโอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอนี่ดีไหมอ่ะ ดีเนาะเออ อ่ะไปที่วัดปุ๊บทำบุญเสร็จกินข้าวเสร็จได้รับตังค์ อิ่มท้อง และอิ่มบุญ แล้วก็ได้ตังค์อีกโอ้หาที่ไหนได้เนาะ ใช่ไหม เออนี่อ่ะใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น อ่ะเสร็จแล้วท่องให้ได้อ่ะใครท่องได้ยกมือขึ้นอ่ะมา แล้วบทนี้นะอ่าชื่ออะไรครับ
จรัญเทพครับ
อะไรนะ
จรัญเทพครับ
จรัญเทพ สายันสัญญาใช่ป่ะ เสียงดังฟังชัดอ่า
เอาเลยไหมครับ อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ กราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ
เออ ได้ไหม เพื่อนได้ไหม อ่ะให้แล้วก็ตบมือให้เพื่อนหน่อย เออ เห็นไหมให้ง่ายๆ สบายสบายเบิร์ดเบิร์ดเนาะ อ่า เห็นไหมง่ายไหม นะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ แน่ต้องมีควบกล้ำด้วยเนาะดอเรือเนาะใช่ไหม กราบสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบแน่เห็นไหม สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ นี่เห็นไหมต้องมีจังหวะจากโคนนะเป็นธรรมดา ในการเริ่มต้นเราจะกลัวหน่อยกลัวอะไร กลัวไม่ นะ สมัยก่อนพระอาจารย์นี่กลัวจริงๆนะตอนบวชใหม่ๆพระอาจารย์จะขึ้นเทศธรรมาสน์ รู้จักธรรมาสน์ไหม ธรรมาสน์ก็คือที่นั่งอาสนะสูงๆสำหรับพระที่นั่งเทศ อ้าวอีกแล้วเหรอ โอ้มามามาอ่ะมามามา อ่ะให้ให้อีกได้ก็ให้อีกแล้วพระอาจารย์อยาก